ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบพี่กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในช่อง meyou ครับผมตัวมือ คือไม่ใช่อะไรเว้ยคือผมเนี่ยตอนนี้ก็กำลังศึกษา คือเรามาศึกษาอะไรวะกูงงว่าศึกษาอะไร <laughs> โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะ reaction เพลงพัทยานะทุกคนนะก็เป็นเพลงใหม่ของ meyou นะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับก็กดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยนะครับไม่อยากพูดเยอะนะผู้ชม ดนตรีโอเคดนตรีโอเค เฮ้ยดนตรีดี ดนตรีดีดนตรีดี เปิดเสียงเลยไม่ได้ยิน เออ เย่เย่ ข้า แรปเปอร์ โลดาวพัทยา เอเอ ดนตรีคือแบบ ตึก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 โอเคเลยเท่ดิ โห เท่ว่ะ ถ้าผมมีผู้หญิงอย่างเงี้ย 3-4 คนจะดีใจมาก <laughs> เอ เอ
เธอช่างสวยเกินจินตนา ตกหลุมรักสาวพัทยา ก็เธอช่างน่ารักซะยิ่งกว่านางฟ้า ตกหลุมรักสาวพัทยา ก็เธอช่างสวยเกินจินตนา ตกหลุมรักสาวพัทยา
สาวพัทยา
ก็เธอช่างน่ารักซะยิ่งกว่าดารา ตกหลุมรักสาวพัทยา
พัทยา
ก็เธอช่างสวยเกินจินตนา
เออ
ตกหลุมรักสาวพัทยา
พัทยา
ก็เธอช่างน่ารักซะยิ่งกว่านางฟ้า
โอเค ต่อมือฮะ คือก็จะมีท่อนแบบแค่นี้ครับสาวพัทยาสาวพัทยา แล้วก็ท่อนเพลงแล้วก็โอเคเท่ดี โอ้จบแล้วนะฮะทุกคนนะ โอ้จบแล้วครับ สุดยอดครับผมท่านผู้ชมว้าวก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลงพัทยานะครับทุกคนก็หลังจากที่ผมได้ฟังนะผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างเกี่ยวกับพัทยานะครับเกี่ยวกับผู้สาวเกี่ยวกับแบบพวกสาวๆในพัทยาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเฮ้ยดีดีดีเป็นเพลงโอเคแล้วค่อนข้างดีนะฮะยังไงทุกคนก็สามารถมาดูมาฟังกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้ด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับทุกคนก็เพลงที่ผมจะให้นะครับคะแนนก็คือ 8.5 แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ชอบค่อนข้างชอบเนื้อหาแล้วก็บทเพลงแล้วก็การ เรียบเรียงแล้วก็เขาแรปดีนะครับก็เลยเท่ดีผมก็ชอบด้วยนะครับทุกคนนะโอเคผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับหรือจะเป็นอะไรนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณช่องพี่ meyou ด้วยนะครับโอเคครับผมก็ยังไงก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบายทุกคน